ละครึ่ง plus รัฐให้เราอีกครึ่ง เพิ่มอีก5 plus รัฐจัดให้จนอึ้ง
พช.โคราช เดินหน้าขับเคลื่อนนโยบายคนละครึ่ง พลัส เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก และสร้างโอกาสให้ชุมชนทั่วทั้งจังหวัดนครราชสีมา วันพฤหัสบดีที่ 16 ตุลาคม 2568 ณ MCC Hall เดอะมอลล์โคราช นางสาวพุทธิมานเชียนพิมาย พัฒนาการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานเปิดการประชุมขับเคลื่อนโครงการคนละครึ่ง พลัส พร้อมมอบแนวทางการดำเนินงานตามนโยบายรัฐบาล เพื่อแบ่งเบาภาระประชาชน และเสริมรายได้ให้ผู้ประกอบการรายย่อย โครงการนี้เน้นให้ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนและองค์กรสตรีทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยง ให้คำแนะนำแก่ครัวเรือนยากจน และประชาชนทั่วไป เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงสิทธิโครงการได้อย่างทั่วถึง นางอัญชนามีชัย ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชน ชี้แจงแนวทางการเข้าร่วมโครงการสำหรับผู้ผลิตและผู้ประกอบการ OTOP ซึ่งเป็นโอกาสสำคัญในการเพิ่มช่องทางจำหน่าย และสร้างรายได้จากกำลังซื้อของประชาชน เจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทย ร่วมชี้แจงขั้นตอนการลงทะเบียน ทั้งสำหรับประชาชนผู้ใช้สิทธิ์ และร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังและถุงเงิน เพื่อให้ทุกขั้นตอนดำเนินไปอย่างถูกต้องและราบรื่น พช.โคราชมุ่งมั่นขับเคลื่อนคนละครึ่ง พลัส ให้เป็นพลังเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากอย่างยั่งยืน สานพลังผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนและองค์กรสตรี OTOP และภาคีเครือข่าย เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนโคราชให้ดียิ่งขึ้นไปด้วยกัน